สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ชื่นใจหน่อยและชื่นใจหน่อยค่ะ ก็สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ที่รักใน Atomy ทุกๆ ท่านค่ะ ดิฉัน Star Master กวิศาเอี่ยมสำอางค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าพลอย ขอบคุณมากค่ะ นึกว่าจะไม่จบประโยคให้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติและตื้นตันอย่างที่สุดค่ะ ที่ได้มายืนต้อนรับทุกท่านในงาน Success Academy ในวันนี้ค่ะ ที่อบอยู่ที่อบอุ่นมากๆนะคะ ในรอบ แปด ปีของ Atomy ประเทศไทยค่ะนะคะขอโทษค่ะ กดผิดปุ่ม <laughs> เมื่อถ้าย้อนเวลาไปเมื่อ หก ปีที่แล้วค่ะพลอยได้มางาน Success Academy ครั้งแรกนะคะ มากับสปอนเซอร์ สอง คนค่ะ แต่วันนี้ค่ะพลอยไม่ได้มาคนเดียวพลอยได้มากับทีมงานของพลอยที่ยอดเยี่ยมที่อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด เพราะว่าความสำเร็จที่แท้จริงนะคะ มันเริ่มมาต้นมาจากทีมที่ดี แต่ชีวิตของคนเราค่ะ ย่อมมีจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนของพลอยก็คือคุณแม่ค่ะ คุณแม่ของพลอยป่วยเป็นโรคเส้นเลือดตีบในสมองทั้งสองด้านนะคะ และท่านก็ได้รู้จักกับอะโทมี่ค่ะ ความฝันของคุณแม่พลอยง่ายมากค่ะ อยากเป็น Imperial Master อยากได้เงิน สามสิบ ล้าน ขอบคุณค่ะ และความฝันที่ยิ่งใหญ่มากไปกว่านั้นของคุณแม่ก็คือ การอยากดูแลผู้คนค่ะ และแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับทุกๆคนนะคะ จากตรงนี้ค่ะพลอยจึงรู้ว่าความฝันของแม่กลายมาเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของพลอยในวันนี้ค่ะ แต่ก่อนนะคะ ที่พลอยจะมาเป็นพลอยอะโทมี่ในวันนี้ค่ะพลอยได้สำเร็จการศึกษาปริญญาโท เอ็ม บี เอ จากประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ เคยทำงานอยู่บริษัทน้ำปลาชื่อดังแห่งหนึ่ง และบริษัทโลจิสติกสัญชาติเยอรมันที่ติด top สิบ ของโลก เป็นงานที่มั่นคงมากและก็มีเกียรติ แต่สุดท้ายนะคะ ความสำเร็จเหล่านั้นค่ะ มันเป็นเพียงความสำเร็จส่วนตัวสำหรับพลอยนะคะอะโทมี่ไม่ใช่ธุรกิจการขาย แต่มันคือโอกาสที่ดีที่จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนได้ เหมือนกับที่คุณแม่ได้แนะนำและมอบโอกาสนี้ให้กับพลอยเช่นกัน วันนี้ค่ะ ในฐานะผู้นำรุ่นใหม่ สิ่งที่สำคัญมากกว่าความสำเร็จส่วนตัว คือการสร้างความสำเร็จร่วมกันกับทุกๆท่านนะคะ และในฐานะยัง Global Leader ยังยังอยู่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ยังไม่โอ ยังค่ะ นะคะ ก็พลอยไม่ได้ทำธุรกิจแค่ในประเทศไทยค่ะ แต่พลอยก็มี partner ที่แข็งแกร่งนะคะ ทั้งในประเทศเกาหลีจีน รวมถึงมีลูกค้าจากทั่วโลก มากมายเช่นกันค่ะ และสิ่งที่จะภูมิที่พลอยภูมิใจนะคะ วันนี้ทีมของเราค่ะ ได้มี Sales Master ที่เกิดขึ้นในทั้งประเทศไทย ประเทศจีน และ auto sales ที่เกิดในประเทศเกาหลีใต้ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งนี้มันเป็นแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมของ Atomy ค่ะ ความฝันของพลอยค่ะ จึงไม่ใช่แค่ในวันนี้ความฝันของพลอยจึงไม่ใช่แค่การดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุดเท่านั้น แต่แต่คือการเห็น partner ทุกคนในทีมค่ะ ของเราได้เติบโตไปพร้อมๆกัน และได้ส่งโอกาสดีๆ ให้กับผู้คนอีกมากมาย เราจะร่วมกันสร้างทีมนะคะ ให้แข็งแกร่ง และเดินไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกคนค่ะ งาน Success Academy ในครั้งที่ในครั้งนี้ที่จัดขึ้นในวันนี้นะคะ มันคือจุดเริ่มต้นค่ะ ที่ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้และสร้างความสำเร็จของตัวเองได้ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน หรือเพิ่งจะรู้จัก Atomy วันแรก พลอยอยากจะบอกว่าทุกคนนะคะในที่นี้มีโอกาสที่จะทำความฝันให้เป็นจริงได้กับที่นี่ค่ะ ตบมือให้ Atomy หน่อยค่ะ พลอยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่เดินทางบนเส้นทางนี้ด้วยความมุ่งมั่น และเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Success Academy ครบรอบ แปด ปีของ Atomy Thailand ขอให้เป็นวันที่ทุกท่านได้รับแรงบันดาลใจอย่างเต็มเปี่ยมกลับไปในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ